นั่นแหละ เอฟ ซี เราก็ยัดยัดยัดเข้าไปแล้วเราเอาไปเข้าอบค่ะ เอฟ ซี อบนะคะ เราก็มากินมันจะอร่อยมาก อืม มันก็จะอร่อยมาก นางจะปลูกทำอย่างนั้นนะทำเป็นงั้น เป็นแอปเปิลกระป๋องไว้กินอย่างนี้ค่ะ หรือว่าเอาไว้กินกับขนมปงขนมปังก็ได้ ทำเหมือนเรากวนแอปสตรอเบอรี่แหละ แล้วนางก็จะปลูกสตรอเบอรี่เยอะๆด้วย เพราะว่าจะเอามาฝากแม่นี่แหละ ให้แม่แกกวน เพราะว่าแกกวนทุกวันเลยทำเป็นไส้กินกับขนมปังค่ะ นะ เป็นแยม กินกับขนมปัง ปีนั้นนางกวนแล้วก็เอาไปประเทศไทยไปให้พ่อกับแม่ด้วย เพราะว่าสตรอเบอรี่น่ะมันดกมาก เยอะ แต่ปีนี้ขยายพันธุ์ใหม่มันก็เลยไม่ค่อยเยอะ แต่แม่ก็ พอได้กินได้กวนเล็กๆน้อยๆ เขาก็ทำงานกันอยู่สอง คนอีกคนหนึ่งยังไม่กลับมาเลยสงสัยกินข้าว แม่ แม่เข้าไปนอนในบ้านหลังเล็กหรือนอนบ้านหลังใหญ่เนาะตอนนี้ <laughs> นะคะ นี่ค่ะ ฝนรินหน่อยๆนะคะ เพราะว่านางมานั่งใต้ต้นสนมันก็เลยแบบ ไม่เปียกค่ะ เอฟ ซี ไม่เปียก เขาก็คุยกันทำความสะอาดกันนะ อันนี้ตัวผึ้งน้อยนะคะ ผึ้งน้อย นางมาอยู่นี่ เอฟ ซี นางเห็นรังรังรังต่อค่ะ รังต่อ อยู่บ้านนั่นแหละ ตรงที่เขาอ่าอยู่ตรงที่รถเขาจอด ตอนนั้นมันมีแบบว่าน้องชายสามีเอาไปทิ้งแล้ว มันเป็นตรงที่ว่า อ่า เด็กๆเล่นนะคะ เด็กๆขึ้นสไลเดอร์เล่นอยู่ ทีนี้มันมีรังต่ออยู่รังหนึ่งค่ะ เป็นรังต่อแบบ กลมๆนะคะ เอฟ ซี เป็นตุ้มนะแหม เป็นเหมือน ต่อต่อมันก็เป็นรังรังเหมือนลูกตะกร้อนะแม้แต่ใหญ่กว่าลูกตะกร้อนะ ใหญ่ใหญ่เท่ากับสองสามลูกตะกร้อนู่นน่ะ นั่นแหละนะคะ นางก็เห็นค่ะ <laughs> นะคะ เพื่อนก็ เพื่อนก็แบบว่า เอามันออกมา แล้วก็นางก็ไปเห็นมันทำรังใส่ต้นสนนี่แหละค่ะ ของบ้านคุณยายอีกค่ะนะคะ แล้วลมพัดมันตกลงมาค่ะ วางอยู่กับพื้น นางก็เลยเอามันมาทอดกิน <laughs> นางนางก็เลยเอามันมาทอดกิน ส่วนอยู่ตรงเนี้ยนางไม่เอา นางไม่กล้า นางนางแล้วก็นางก็บอกพวกเขาว่าไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ เอามันไว้อย่างนั้นแหละอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าน้องชายสามีเนี่ยให้ใครมาเอาไปเมื่อไหร่ เพราะว่านางไม่เห็นแล้ว <laughs> แต่ตอนนั้นนางนางห้ามเขาว่าอย่าเอามันนะสงสารมันเอาไว้ให้มันใหญ่ๆใหญ่ๆนางบอก อ่านะคะ คือรังต่อ เขาที่เขาถามว่าไม่ไม่ต่อเหมือนบ้านเราไหมมีสิผึ้งยังมีเลยผึ้งต่อมีหมด นะสัตว์ป่าเยอะแยะอยู่เนี่ยเนี่ยนะให้ดูเนี่ยผึ้งเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เขาเรียกว่าเงี้ยน เนี่ยผึ้งเนี่ย มันจะเอาเกสรดอกไม้ไปเลี้ยงลูกมันไปให้ลูกมันกินน้ำหวานน่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ไปไหนเราก็ไม่รู้นี่ เนี่ยเห็นไหม ผึ้งน้อย เนี่ย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน อืมถามว่าวันวันนางทำอะไร นางก็มีความสุขอยู่อย่างนี้แหละ ตื่นเช้ามาสามีก็ทำอาหารให้กิน อยู่ประเทศอะไร อยู่แคนาดาค่ะ กระรอกกระแตเยอะแยะไปหมดเลย อยู่นี่นะกวางเก้งนกก็เยอะเยอะนกนะ เป็นไม่รู้กี่ล้านตัว <laughs> อยู่กับคนน่ะ โดยเฉพาะอยู่ตรงที่ว่าบ้านที่ติดแม่น้ำอ่ะมันก็จะมาเต็ม ตอนแรกว่าจะไปเอาบ้านติดแม่น้ำนั่นแหละ แต่ไปมาโอ๊ยไม่เอาขี้เกียจฟังเสียงเรือวิ่ง <laughs> หน้าร้อนเรือจะวิ่งเยอะ เขาไปเล่นกัน ก็เลยเออเอาตรงนี้อยู่ใกล้แม่ นี่สวยไหมคะ สวยมาก ดอกไม้สวยกับผึ้งน้อย โลกสุดสวย อันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยก็มากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ต่างต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งมี ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ